ค่ะนี่วิธีกำจัดเหานะคะ ใครที่ลูกอยู่โรงเรียนนะคะ ใช้ เอ่อตอนแรกสระให้สะอาดก่อนแล้วก็ไดเนาะ ไดพอแห้งพอประมาณประมาณนะคะ หมาดๆก่อนนะคะจากนั้นก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูนะว่าเราทำแบบไหน อ่า มาตรงนี้ก่อนนะคะ
โอ้ยแม่ มันรู้
หลังจากนั้นก็ใช้ไดนะคะ ที่หนีบผม
แม่หนูอาจจะเป่าผมเกินไปหน่อย
อืมหนีบผม อย่าร้องนะคะเพราะว่ามันไม่ร้อนหรอก ตัวหนีบนะคะ ต้อง เก็บไฟให้มันร้อนๆก่อน หนีบผม เสียบก่อน เสียบก่อนนะคะเสียบก่อน
แม่เอาผ้ามาเลย
เสียบไดนะเสียบไดให้มันร้อนร้อนร้อนเลยนะคะเปิด มันร้อนจัดก่อน ให้มันร้อนก่อน
โอ้โห
หลังจากนั้นเราก็มาทำการหนีบนะคะหนีบทีละนิดนะคะอย่าไปเยอะนะคะ อย่าหนีบเยอะเกินเพราะว่าถ้าเยอะเกินมันก็เหามันก็ไม่ตาย หนีบทีละน้อยละนิดละหน่อยดีพอดี ต้องจับแบ่งผมแบ่งผมก่อนเนาะ แบ่งผมให้เรียบร้อย นิบนิบนิบไว้อย่างนี้นะคะนิบนิบนิบไปอย่างนี้เออ แล้วก็ เราทำการหนีบนะคะหนีบ ก้มลงหน่อยนะคะลูกเออนี่โต๊ะมันจะอาจจะนี้หน่อยเพราะว่า มันตัวโตเนาะ นะคะหนีบอย่างนี้เลยนะคะนี่นะคะ เห็นไหมควันออกจุ้งๆเลยนะคะ
จะด้วย
นี่นะคะ มันไม่โดนหรอกไม่ให้โดนนะไม่ให้โดนลูกนะคะ นี่นะคะหนีบนี้นะคะนี่นะคะ ทำแบบนี้แล้วค่ะเดี๋ยวมันเอ่อเหาก็ตายหมดแล้วค่ะ ไข่มันก็จะรีบนะคะ ไข่เหามันก็จะรีบมันก็จะตายนะคะนี่นะคะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่นะคะ
ปอ
หนีบหนีบอย่างนี้นะคะ
ปอ
ยังไม่แห้งค่ะลูกยังไม่แห้ง
ปอ
ต้องหนีบอย่างนี้ นี่นะคะหนีบอย่างนี้นะคะ
เสียว
ไม่เสียวค่ะ เนี่ยค่ะฮัลโหล มีงั้นเหามันไม่ตายนะคะ นั่งตรงหน่อยอ่านะคะ ต้องหนีบอย่างนี้นะคะ
เอ้ยเอ้ยมันจะโดนคอ
เป็นชั้นๆนะคะ
เงินมันจะเดินคอนะ
เป็นชั้นๆนะเจ้านี่นะคะนี่นะมันจะฟันกุ้ยกุ้ยเลยนะคะ
แม่
แล้วก็รีบมาแต่น้อยแต่น้อยนะเจ้า นี่จะ
ชี อุ่นดิ
เป็นชั้นๆเลยนะเจ้า
อุ่นแต่ก็เช้าเป็นบางครั้งนะ
อุ่นนะ
แม่นะ
อืม
ควันออกควันออกพอแล้วค่ะควันออกก็พอแล้วแม่
อืม
เดี๋ยวผมหนูจะไหม้
นี่นะคะอันมันบดตายเจ้ามันตายหมดเลยเจ้านี่นะเจ้า รับรองว่าเหาตายหมด ถ้าหากบาติดเปื่อนมาเห็นนะเจ้าเท่านี้นี่จริงๆหายแล้วเนาะ แต่นี่โดนไปติดกับเพื่อนมาอีกเพราะว่า
ใช่ โอชิ
กระจัดเหาด้วย
เธอ
ตัวหนีบตัวนี้นะคะหนีบเลย หนีบเลยนะคะ
ตัวนี้หัวเว่ย
อืม
<laughs> แต่ไม่ใช่หัวเว่ย
ตัวนี้ ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่มันใช้หนีบผมนะคะ นี่นะคะ
ซื้อแบบอะไรก็ได้
นี่ค่ะหนีบแล้วค่ะ
แม่พอแล้ว
หนีบมันให้ตาย
ว่าแม่มันจะโดนหูน้อง
ไม่โดนค่ะไม่โดน ไม่ทำไม่ให้โดนหรอก
เอออย่า
นี่นะคะ
ชู ชูปะปีปุญญเนาะ
นี่นะคะ เป็นชั้นๆนะคะชั้นๆ
ชูปะปีปุญญเนาะ
ต้องหนีบให้หมดเลยนะคะงั้นมันไม่ตาย อันนี้เหามันไม่ตายนะคะเหาอะตัวเหามันไม่ตายไข่มัน
โอ้โชโช
แม่มันอะ
โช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 
อยู่ในข้างในมันก็จะร้อนนะคะ
โอ้โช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  โช โชปะจิกะ
อืมค่ะ อืม
โชปะ
ใช้ตัวหนีบนี่เลยนะคะลองไปทำดูนะคะ
แม่เราไม่กินไม่ไหมเนี่ย
ก็เออก็ไม่เห่าแล้วก็มาให้ ตอนนี้มันไหม้แล้วเจ้าไหม้ผมคือไหม้แกนน่ะมันสาบกินเหา กินเหาแกนเหามันอยู่ในหัวนี่เจ้า นี่เจ้า
จุ้ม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 
ตัวนี้เลยนะเจ้าเนื้อบ้านไผ่ตีบ่มีหนีบก็ไปซื้อไว้บ้านก็ได้
ชื่อบางวินเยอะเยอะ
แต่นี่มาตีร้านซักผมแม่ติ๋มนี่นะเจ้า
ชูบาง
แต่พอดีเจ้าของเปิ่นมีธุระนะเจ้าเลย แม่ก็เลยจัดการเองนะเจ้าเนาะ เพื่อนๆที่โรงเรียนนะเจ้า ถ้าใครลูกมีเห่านะเจ้าใจตัวนี้เลยเด้อเจ้าเด้อ มันจะตายเลยเจ้า แต่ตึงคนตึงเห่าก็ดิ <laughs> แต่บ่ตายคนบ่ตายรับรองคนบ่ตายอ่ะหัวตั้งน้อยลูก นี่เจ้า ถ้าบัดนี้ตรงนี้มันก็แบบมันก็บ่หายนะเจ้าเอาตัวนี้นี่ห่อมันจะฆ่า ฆ่าไข่มันไข่เห่าบ่ลองห้องไข่เห่านี่นี่ไปอืม จะหนีบทีละนี่แล้ว หนีบทีละช่อทีละช่อเลยช่อละน้อยแล้วถ้าช่อใหญ่มันก็บาดตายแล้ว ไข่เหามันจะตายแล้วมันจะเป็นหมันเลย <laughs> มันบ่มีไหน บ่เป็นหมันละแม่มันก็จะเป็นหมัน เหาก็จะตายเห็นไหมควันออกแล้ว
มันหมายความว่าอะไรบอกหน่อยสิ
เป็นหมันคือไม่มีบุตรไม่มีลูก เหาก็จะตายเลยใครนั่นเองนะนี่มันก็ต้องห้อนห้อนนี่
แต่ผู้ปกครองคนไหนที่ทำไม่ได้ก็ให้ไปที่ร้านก็ได้
ที่ร้านก็ได้นะจ๊ะเลย นี่จ้ะ ร้านซักผมนะจะบอกเขาเลยว่า เจ๊ตัวนี้นะจ๊ะ ทดลองมาหลายครั้งนะจ๊ะเนาะจริงๆมันหมมีแล้วนะจ๊ะพอดีไปโรงเรียนมันก็เป็นเห็นถ้าโรงเรียนไหนมีเหาก็จัดการเลยจ้ะ สระผมลูกแล้วก็เอาตัวนี้มีรับรองว่าเหาบติดเพื่อนแล้วค่ะนี่ นี่จะมันตายหมดเลยจ้ะเพราะมันห้อน เพราะตัวนี้มันห้อนนะตัวนี้มันห้อนนี่
แต่การใช้ที่หนีบต้องระมัดระวังหน่อย
ระวังหน่อยนะคะ
เด็กไม่ควรจะใช้ อุ้ยแม่ห่อนห่อนห่อน
ห้อนเพราะผมห้อนเนี่ยเออนี่ขนาดตัวเก่ายังห้อนเลยเนาะเหาตายหมดเลยนี่
ห่อน
เหาตายไม่เหลือ รับรองเหาไม่เหลือ นี่จะรับรองว่าเหาบ่เหลือจะ ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ ยังอีกครึ่งนึง นี่นี่มันมันหนาเกินเขาก็แบ่งเหลือสัก ครึ่งหนึ่งแง่เอามาทีละครึ่งนะจ๊ะเนาะ
อืมทอยเองนะคะ
นี่นะจ๊ะ นี่จะเหานี่นะตายเลยเห็นก็ควันจุ้มๆ
คุณพระ เจ้า
ลองไปเลยเจ้า ผู้ปกครองเอาไปลองดูอย่าให้เด็กทำนะ อันตรายไฟก็ให้ผู้ปกครองทำให้เนาะมายาก
อันนี้มีคำเตือน
อืม
ไม่ควรเด็กอายุไม่
นั่งตรงๆเลยลูก นั่งตรงๆหน่อยเออนั่งเออแบบนั้นแหละค่ะ
เด็กอายุไม่เกินสิบ ให้
เด็กๆบ่ต้องทำนะเจ้าให้ผู้ปกครองเป็นคนทำให้
เด็กไม่ เด็กไม่ต้องทำแต่เด็กที่ เด็กที่ไม่เกิน สิบแปดปีไม่ควรทำ
เหาตายหมดเลย แม่มันใครเหาตายหมดเจ้า เสร็จปะกองดองเสร็จปะกองดองกองดองกองดองไม่เหลืออะไรเลย เห็นไหม เนี่ยแม้แต่แม่มันยังวิ่งหนีเลย อืมมันร้อนนะนี่นะ เห็นไหม แต่เด็กอย่าทำนะคะให้ผู้ใหญ่ให้ผู้ปกครองทำ
ควันควันแม่ควัน
ควันนี่คือความร้อนมันจะได้ฆ่าฆ่าแม่มัน ฆ่าเหานี่ ไม่เหลือค่ะตายหมดเลยค่ะแม่เหาเนี่ยเห็นไหมไข่มัน ไข่ตายหมดเลยเจ้า รับรองวิธีกำจัดเหา วิธีนี้ได้ดีได้ผล
แม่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 หนีบเยอะไปเกินเปล่า
อ่าวิธีนี้ได้ผลมากค่ะสำหรับ
ร้อนร้อนร้อน
รับรองลองไปทำก่อนนะคะ ใครที่มีลูกอยู่ในวัยเรียนนะคะโรงเรียนเป็นเหาเนี่ยเด็กไม่มีสมาธิในการเรียน ยิกยักยักเพราะว่าเหา
คันหัวยุกยิกยุก
คนเออคันเหายกยิกยกยิกเลยเจ้า
นะคะ
มันต้องกำจัดเหาจะวิธีนี้ที่ดีที่สุดคือ
แม่มันนีบหนังหัวน้อง
หนีบเล ย
แม่นีบหนังหัวน้อง
มานี่ลูก นี่นะคะ หนีบนี้เลยนะคะนี่เห็นไหม มันร้อนมันจะตายมาเลยเนี่ย นี่เห็นไหม นี่
ร้อน
เดี๋ยวก็เรียบร้อยเนาะ เห็นไหม
เดียวหนูร้อน
นี่
แม่มัวเอาแต่ที่ซ้ำเดิมๆ
ตรงนี้เหามันอยู่ตรงนี้
อือชอ
นี่เห็นไหมเงียบอย่างนี้เลยดิดนี่ช้าๆนะคะ
อุ ชอ อุ จ้า
อืม
งับ จ้า
นี่ ผมก็จะเงางามเห็นไหม
อันนี้ใช้แค่ชมพูอย่างเดียว
ชมพูทั่วไปก็ได้ค่ะ ใส่ครีมนวดด้วยล้างให้สะอาดแล้วก็เอามาใช้ตัวหนีบหนีบ
คือของของเธอเนี่ยแม่ก็จะสาให้สักประมาณ สองสองสามครั้งเนาะ
ทั้งที่สระสามครั้งแล้วก็ล้างสะอาดแล้วก็เอาครีมนวดใส่ก่อนให้มันรื่นให้มันนุ่ม
อาจอาจจะสระผมสักประมาณสองครั้งแล้วก็ใส่ครีมนวดเป็นครั้งที่สามเนาะ
นี่ก็มาหนีบเลยดิ้นนี่เห็นไหม นี่
พอแล้ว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 
ผมสยายเลยเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวกันดูก่อนนะ
พอแล้ว
นี่ค่ะนี่เห็นไหม เหาไม่มีเลยตายหมดเลย ตายไม่เหลือหรอ
แต่ที่คันเพราะรังแคนะคะ
<laughs> มีรังแคด้วยเหรอไม่มีไม่มี
นี่หนูคัน คันหัวอยู่
ไม่มี ไม่มีค่ะ
แม่พอแล้วมั้ง
นี่นะคะเรียบร้อยนี่กันนะลูก นี่เห็นไหมคะ นี่ เดี๋ยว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 
ก็กลับมาเป็นปกติแล้ว
เห็นไหม แล้วก็มาอีกรอบนึง รอบใหญ่เลย
แม่
นี่
แม่ แม่
นะคะ มาอีกรอบสุดท้ายนี่คือ
แม่โอชิ แม่โอชิบอกว่าเห่าม้วนละอีโนคูคูหวีเห่าได้หลายตัวขนาดนั้น
บอกโอซิด้วยโอชิน่ะให้ไปทำแบบนี้ให้แม่สระผมให้หน่อย
โอชิแม่แม่ไม่มาไม่ใช่หรอ
เราจะไปทำ ไปที่โรงเรียนไปสระผมให้เด็กไหมสนีบกำจัดเหาที่โรงเรียนเนาะ
จะ
ดีไหม
ดี
ใครเป็นเหามาเลยจะกระจัดเหาให้
โอชิโอชิโอชิ
จะกระจัดเหาให้ด้วย ตัวหนีบนี่แหละ
แม่จะไปแต่กะ
แน่
ไปแต่แม่
นี่เห็นไหม เรียบร้อยแล้วเห็นไหม
แม่ไปแต่
รับรองว่ามันดีจริงๆ รับรองว่าดีจริงๆนะคะเห็นไหม ผมก็สวยด้วยเห็นไหมเนี่ย
ลื่นด้วยแม่มัน ลื่นไม่ติดขัดด้วย
เห็นไหมนุ่ม สวยสวยงามมาก ข้างหลังดูสิ ลูกยืนยืนดูสิข้างหลังให้เพื่อนๆดูสิสวยไหม นี่เห็นไหมเนี่ยในกระจกก็เห็นอยู่แล้วเนาะนี่เห็นไหมไม่มีเลยนะเห็นไหม นี่เห็นไหมวิธีกระจัดเหาที่ดีสุดๆนะคะ อย่าลืมนะคะกระจัดเหาด้วยนี่เลย นี่เลยนะคะนี่น่ะนี่เลยค่ะนี่เลยค่ะ จอบ จอ
อันนี้คือแค่แกล้งนะคะอันนี้ไม่ได้เสียงบ้านะคะ
บ นี่ อันนี้คือทดสอบเฉยๆแต่จริงเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ นี่เห็นไหม มันก็หนีบๆแบบนี้นะคะ แต่หนีบทีละนิดอย่างนี้นะคะอย่าเยอะหนีบเยอะเนี่ยแค่นี้ก็พอนี้นี่ร้อนอยู่นะ นี่ เห็นไหม ตายหมดเลยนะไข่เหาเนี่ยตายหมดเลยเนี่ย
ก็เป็น
เออแบ่งเป็นช่อๆเล็กๆอย่างเงี้ย นี่เห็นไหม แบบนี้ละค่ะโอเคค่ะ อย่าลืมนะ ถูกใจอย่าลืมกดติดตามหนูด้วย <laughs> หนูหนูหนูตัวใหญ่เนี่ย โอเคนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาเจอกันบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ